สวัสดีค่ะ เพื่อนๆแมวริมคลอง อากาศเย็นนะคะ อย่าลืม ดูแลบุตรหลานของท่านให้ดีนะคะ ก็เด็กริมคลอง เด็กวัดที่มา เด็กป่วยที่มาจากวัดนะคะ ก็อากาศเย็นนะกลางนอนกลางคืนแม่ก็จะใส่เสื้อให้น้องกันนะคะ ใส่ทุกคนนะคะ9คนที่มาจากวัดเนาะ ที่ป่วยกันอยู่ <laughs> แม่ใส่เสื้อผิดสีไปหน่อยนึงค่ะ คนนี้ตัวดำแล้วแม่ยังเอาเสื้อลายทหารให้ใส่เลยดำไปหมดเลย นะคะครับพี่วัวนมไหนวัวนมครับ อ๋อสงสารเด็กๆนะคะกลางคืนมันอากาศมันหนาวเนาะ <laughs> ตาลใส่เสื้อแล้วตาลเดินไม่เป็นเลยเหรอลูกเหรอนะคะเดี๋ยวเดินเป็นค่ะลูกเดี๋ยวเดินเป็นเนาะ ก็คิดว่าวันนี้อากาศน่าจะ เย็น <laughs> ส่วนคนนี้ดู <laughs> ตึงเป๊ะเลยค่ะดู <laughs> ตึงเลยค่ะตึงค่ะเห็นไหมคะตึงเป๊ะเลยอาริยาจ๋า อาริยาจ๋า เสื้อมันคับไปเลยลูกเหรอเหรอคะเสื้อคับโอเคนะคะ ก็ฝากความน่ารักของเด็กริมคลองไว้นะคะ ตันตานตันตานจ๋าตันตานจ๋า ตันตานลุกดิลุกสิคะลุกไม่ได้เหรอฮะ นะคะก็ฝากเด็กริมคลองไว้นะคะตาเอต้มจูน ค่ะคลิปนี้ก็ฝากความน่ารักเด็กๆไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ